สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะพี่แอดก็นำเลขน้องนะคะสี่ขวบ ให้โชคนะคะแล้วก็ ถูกกันทั้งหมู่บ้านนะคะ สำหรับน้องนะคะก็เป็นเด็กมีเซนส์นะคะแล้วก็เป็นลูกหลานปู่ศรีสุโธนะคะแล้วก็ ปู่อึ้งฮืออะไรเนี่ยนะคะ แล้วก็สำหรับตัวเลขนี้นะคะ พี่แอดนะคะได้มาตั้งแต่งวดเมื่อวันที่สิบหกตุลานะคะแต่พี่แอดไม่ได้เอามาลงนะคะ พี่แอดก็ลงไม่ทันไม่สบายนะคะแล้วก็เอาไปโพสต์ที่เฟซบุ๊กนะคะบอกว่าเออ ลงไม่ทันก็เลยเอามาโพสต์ให้ดูนะคะ สำหรับตัวเลขนะคะที่พี่แอดได้รับเมื่อ งวดที่ผ่านมาก็คือ ห้าหนึ่ง หนึ่งศูนย์เจ็ดแล้วก็เจ็ดแปดนะคะสำหรับเลข หนึ่งห้านะคะเป็นเลขที่ ครอบครัวของน้องนะคะก็ ไปไหว้ไปกราบนะคะเขาเขาก็ไปแบบนี้ทุกวันอยู่แล้วนะคะก็เห็นเลขลอยนะคะลอยเป็นสีแดงนะคะ อันนี้เป็นตัวเลขที่น้องให้วันที่สิบหกนะคะ บอกว่าปู่อือหลือเขาก็ถามว่าใครปู่อือหลือนะคะปู่อื้อหลืออะไรนี่แหละนะคะ เพื่อนๆก็ลองดูตัวเลขที่น้องให้เลยนะคะสำหรับตัวเลขนะคะงวดนี้นะคะคือเขาขอดูต้นฉบับนะคะก็มี เอฟ ซี นะคะ ขอดูต้นฉบับเพราะว่าน้องนะคะให้เข้า สามตัวตรงๆนะคะหลายงวดมากนะคะ ก็เลยเอาให้เอาต้นฉบับให้ดูนะคะ สำหรับตัวเลขนะคะที่ ยายนะคะยายของน้องบอกก็คือยายก็เขียนให้ศูนย์เจ็ดสามแปดเนาะเราก็จับคืออ่าเราก็ต้องซื้ออยู่แล้วศูนย์เจ็ดสามแปดอันนี้ก็กลับด้วยนะคะแล้วก็ส่วนเลขปู่ศรีสุโธนะคะอ่าก็เหมือนเดิมนะคะอ่าไปกราบไหว้แล้วก็เห็นหนึ่งแปดแดงเลยนะคะลอยมาแดงจึงกึ่งเลยนะคะอันนี้เขาบอกมานะคะค่ะ อ่า ครอบครัวของน้องนะคะบอกมาเพราะว่างวดที่แล้วเขาบอกว่าเลขหนึ่งห้านะคะก็กราบไหว้แล้วก็ลอยมาแดงจึงกึ่งเลยนะคะอันนี้ก็ ลองพิจารณาดูนะคะสำหรับตัวเลขนะคะ สำหรับพี่แอดนะคะก็พอเราหงายตัวเลขขึ้นมาเนาะเนาะมันก็จะเป็นได้เหมือนอ่าได้ตัวเลขเพิ่มนะคะแปดสามหนึ่งเจ็ดศูนย์สี่นะคะ อันนี้ถ้าเราหงายตัวหนังสือขึ้นนะคะ สำหรับตัวเลขที่พี่แอดเขียนให้นี้นะคะก็แค่แนะนำนะคะแล้วแต่เพื่อนๆนะคะสำหรับหนึ่งเจ็ดแปดเจ็ดนี่นะคะก็ตัวเลขนะคะไปตรงกับ เลขหวยแล้วก็เลขอ่า สาวดวงเฮงนะคะอายุ ถูกมายี่สิบสามงวดเนาะแล้วก็รวมเงินเป็นสามสิบเจ็ดอ่าสามสิบเจ็ดล้านเนาะ อ่าสำหรับเลขอ่าแปดสองนะคะพี่แอดดูไปดูมาเหมือนมันจะเป็นเลขอ่า แปดสองนะคะก็ กลัวมันพลาดตรงนี้นะคะก็เลยเพิ่มให้เป็นแปดสองนะคะ ก็ลองพิจารณาดูนะคะสำหรับตัวเลขน้องนะคะบอกเลยว่า ปกติแล้วเข้าสามตัวตรงๆนะคะก็ เพื่อนๆก็ลองเอาไปจับคู่ดูนะคะจับเป็นสามตัวหรืออาจจะเป็นแบบ อ่า เจ็ด ไอ้สามเจ็ดศูนย์ ล่างอาจจะเป็นแบบแปดสอง แปดสามนี้ก็ได้นะคะก็ลองเอาไปจับเอานะคะอันนี้มันขึ้นอยู่ที่บุญวาสนาด้วยเนาะ อ่าแคปหน้าจอไว้เลยนะคะสำหรับเลขน้องนะคะบอกเลยว่าแม่นนะคะตัวเลขก็ไม่เยอะนะคะก็ ถ้ายังไงนะคะถ้ายายของน้องโทรมานะคะว่ามีการเปลี่ยนแปลงตัวเลขนะคะเดี๋ยวพี่แอดก็ จะพยายามลงให้นะคะ สำหรับตัวเลขทุกตัวนะคะก็มีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดนะคะ สำหรับทางช่องก็เอามานำเสนอเป็นแนวทางนะคะพี่แอดก็ขอให้เพื่อนๆนะคะปังๆฝากกดติดตามช่องเอพารวยด้วย